สวัสดีครับบ้านมุงพระเครื่องนะครับวันนี้เรามาพบเจอกันใน EP ที่108แล้วนะ กับบ้านมุงพระเครื่องนะครับ มี20รายการนะครับสนใจติดต่อแอดไลน์เบอร์โทรได้นะ ช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ นี่นะครับ ส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับทุกรายการองค์ละ200 บาทเรามาเริ่มรายการที่1เลยนะ รายการที่1 <coughs> เป็นพระปิดตาหล่อทองเหลืองนะครับอยู่ในเลี่ยมพลาสติกนะ น่าจะเป็นสายใต้นะครับตรงนี้ เป็นพระปิดตาสายใต้นะ ได้มาอย่างนี้ รายการที่2เป็นพระปิดตานะครับออกคุกลักนะ เป็นใบลานลงรักหรืออะไรสักอย่างนะผมแยกไม่ถูก จะเป็นปิดตาเก่านะครับนี่หมายเลขที่2หมายเลขที่3เป็นลูกอมนะครับ เป็นลูกอม นี่นะครับ ไม่มีโค้ดไม่มีจานอะไรเลยนะ หมายเลขที่4เป็นพระปิดตาเนื้อผงนะครับนี่ เก่านะครับแต่ไม่ทราบที่ เลขที่4หมายเลขที่5มาพร้อมกล่องเลยนะ เป็นพระปักน้ำรุ่น6นะครับนี่ อยู่ในกล่องนะครับ รุ่น6ก็ข้างหลังจะเขียนเป็นพระไตรปิฎกนะ นี่นะครับ เป็นพระไตรปิฎกครับ <coughs> โทษนะครับ รายการที่6เป็นพระผงสมเด็จโตนะครับ องค์ค่อนข้างโตนิดนึง นี่นะครับ เป็นพระเนื้อผงเก่าๆเลย รายการที่7เป็นรูปหล่อนะครับ ถ้าผมเดาว่าเป็นหลวงพ่อเขียนนะเพราะผมเคยได้มา แต่องค์นี้สภาพดีนะครับนี่ พ่อเขียนพิจิตรนะครับ รายการที่8เป็นเสือนะครับเสือตะกั่ว นั่งนะ ด้านหลังนั่นเป็นหลวงพ่อปานนะครับ ของด่าน เป็นเนื้อตะกั่วนะครับ รายการที่9 เป็นพระนางพญากุลงทองนะครับมีหูนะครับนี่ เนื้อออกจากเขียวๆนิดๆนะเนื้อผ่านๆนะครับ แต่พิมพ์ทรงสวยงามนะครับ เป็นเนื้อพระมีแร่มีอะไรนะครับนี่ รายการที่10เป็นพระสมเด็จวัดสุนทรประดิษฐ์นะครับ หรือวัดบางระกำนะครับหรือสิ่งป้อนเหยื่อนะ นี่ครับแต่นี่น่าจะเป็นปู่แขกสร้างนะครับ น่าจะไม่ถึงกุนะครับปู่แขกวัด บางระกำนะครับสุนทรประดิษฐ์ หมายเลขที่11เป็นพระเนื้อผงสมเด็จนะครับ หลังเป็นตาโล่ตำรวจนะ อันนี้เห็นมานานมากเลย รายการที่12เป็นพระนางนะครับ เนื้อดินนะ ด้านหลังมีเป็นหลวงพ่ออะไรก็ไม่รู้นะครับเป็นสองหน้านะครับ เป็นเกจิสร้างนะครับแต่ไม่รู้หลวงพ่ออะไรนะ เลขที่12 <coughs> โทษนะครับ หมายเลขที่3เป็นพระสมเด็จนะครับ สมเด็จเนื้อผงเก่าเลย แต่เป็นอะไรที่ไหนนี่ผมไม่รู้นะ มีค่าปวกมีลาลักนะครับนี่ มีค่าปวกมีลานะ รายการที่14เป็นพระนางพญานะครับ นี่นะครับ เนื้อดำนะครับ ไม่ทราบที่ไหนออกนะ น่าจะเป็นเกจินี่แหละ แต่เก่าดี หมายเลขที่15เป็นเหรียญสวยๆเลยนะครับด้านข้างมี ดอกบัวหลวงปู่ทวดนะครับเหยียบน้ำทะเลจืด ด้านหลังเป็นนารายณ์ทรงครุฑนะครับ แล้วก็ตอกว่า36นะครับ ตอกตรงนี้นะครับ เหรียญสวยๆเลยนะ ผิวไฟแดงๆเลย หมายเลขที่16เป็นพระหลวงพ่อโตนะครับกุวัดบางกระทิงนะพิมพ์สมาธินะครับ นี่นะครับสภาพผ่านการใช้มานะ เลขที่16หมายเลขที่17เป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมนะครับรุ่นส่งน้ำนะครับนี่ เป็นเนื้อทองเหลืองนะ ได้มายังไงก็ไลค์ให้ดูอย่างนั้นนะครับ ดูให้ชอบเล่าไปนะครับ รายการที่18เป็นเป๋อนะครับแม่เป๋อ นั่งนะครับเนื้อหล่อทองเหลืองนะครับ มีอักขระด้านหลังมีหูด้านบนนะมีห่วงนะไม่ใช่หูนี่นะครับ ห้อยได้เลย บางคนเขาไปห้อยคาดเอวนะแม่เป๋อเนี่ยโชคลาภ หมายเลขที่19เป็นพับปกนะครับเนื้อดิน ไม่ทราบสำนักนะครับนี่ ไม่ทราบกุไหนนะ นี่นะครับ หมายเลขที่20เป็นเหรียญไตฮ่องกงนะครับเขาเรียกไตฮ่องกงนะเหรียญนี้ เหรียญสวยดีนะครับ เขาเรียกเหรียญอะไรนะเหรียญลูกท้อนะ ผมเห็นว่าเหรียญเขาเก่าดีก็เลยมาไล่ให้ดูนะครับเผื่อมีใครสนใจ ครบ20รายการนะครับ สนใจติดต่อแอดไลน์เบอร์โทรนี้ด้วยนะส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับทุกรายการองค์ละ200 บาท ขอบคุณมากครับช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้บ้างนะครับขอบคุณครับ